อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จัก บุคคลหนึ่ง ซึ่ง น่าจะเป็น เหยื่อ112คนแรกๆที่มาจากต่างประเทศ ถูกจับจากออนไลน์ครับ เมื่อก่อนนี้ คนพูด ถูกจับ คนเล่นในออนไลน์ไม่มี แต่คนนี้เป็นคนแรกๆที่เจอ112และเป็นคน แรกก็ว่าได้ เป็นคนที่พูดภาษาไทย แต่มีเชื้อสายอเมริกัน <laughs> และเป็นคนแรกครับ ที่บอกให้เราเห็นว่า คนพูดไทยคนเชื้อสายไทยแต่เป็นสัญชาติอเมริกันนั้น เขาได้พ้นจากความเป็นทาสแล้ว เจอคดี112ด้วยกันคน เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยติดตารางไม่ได้รับประกันตัว เหมือนเยาวชนเราเนี่ยเห็นไหม เพนกวิน คุณอานนท์และทุกคนเนี่ย แต่คนคนนี้ ถือสัญชาติอเมริกัน จับเขาเข้าคุก นานไม่ได้ครับต้องปล่อยครับแสดงว่าเขาพ้นจากความเป็นทาสในประเทศไทยแล้ว นั่นคือคุณโจกอร์ดอน คุณโจกอร์ดอนนี่เขามี Facebook ของเขา นะครับ ผมก็เป็นเพื่อนกับคนเยอะแยะไปหมดเลยนะ เขาเป็นคนแปลหนังสือ The King Never Smile ผมได้คุยกับเขาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมีรายการอะไรให้ท่านดูกันแล้วกัน ไปเยี่ยมเยือนกันแล้ว นะครับ เขาบอกเขาไม่ได้แปลทั้งหมด แล้วเขาก็ ถูกสืบจับ จากอินเทอร์เน็ต พอเขาเดินเข้าเมืองไทยก็ถูกจับ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปใหญ่ก็แล้วกันนะครับ ที่ผมจะทำสารคดีมาให้ท่านดู แต่ความเป็นอเมริกันของเขาเนี่ย ทำให้ เขาพ้นจากความเป็นทาสในระบบกฎหมายทาสของประเทศไทย อเมริกาเขาถือว่าใครเป็นประชากรของเขา เสียภาษีให้เขาเขาดูแลครับ นี่คือหลักการของเขาเขาทำถูกด้วยนะ และนี่คือบทพิสูจน์ว่า112เราเนี่ย ในโลกนี้ไม่มีใครเขานับถือหรอก มีแต่ คนในกะลา เผด็จการในประเทศไทยเท่านั้นล่ะ ที่กดคนไทยเป็นทาส กูจะทำยังไงก็ได้ ศาลจะสั่งยังไงก็ได้ ทุกวันนี้ศาลก็กลายเป็นรับใช้กระบวนการทาส มันพิสูจน์ได้จากคุณโจกอร์ดอน ไปเยี่ยมบ้านเขานะครับนี่ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวท่านจะเห็นรูปที่ผมถ่ายคู่กับเขา นะครับ เขายังยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คุณโจกอร์ดอนโพสต์ข้อความ เกี่ยวกับเรื่องซาอุดิอาระเบีย นะครับ เดี๋ยวผมจะถามความเห็นเขาดูด้วยนะฮะเดี๋ยวท่านจะได้เห็นความเห็นต่างๆนะ ป้าสมจิตเธอเป็นคนที่ชอบเพชรทุกชนิดที่ไม่ต้องซื้อด้วยตัวเองโดยเฉพาะเม็ดใหญ่เพชรเม็ดใหญ่สีน้ำเงินนี่เขายังพูดอยู่ คุณโจกอร์ดอนยังติดตามเรื่องราวความไม่เป็นธรรมในประเทศไทย แน่นอนครับนี่คือคนไทยไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นชาติอเมริกันหรือจะเป็นสัญชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ย ยังผูกพันยังเป็นห่วงคนไทยอยู่ เหตุการณ์ของหมอกระต่ายแพทย์หญิงกระต่ายนะครับ ท่านก็โพสต์รูปนี้ขึ้นมาบอก ข้ามถนนระวังตำรวจ <laughs> ตำรวจขับรถมอเตอร์ไซค์ชนเลย ท่านก็โพสต์ข้อความบอกนี่ครับเป็นหลักที่ผมบอกกับท่านน่ะ เหตุการณ์อย่างในประเทศไทยนี่ในประเทศที่เจริญแล้วเกือบไม่มีนะครับ ที่จะข้ามทางม้าลายแล้วถูกชนเสียชีวิตโดยเฉพาะชนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เกือบไม่มีครับ ในโลกที่เจริญแล้วไม่มีมีแต่ประเทศเราเท่านั้นแหละ แล้วก็จะช่วยกันอีกนะแล้วผมก็บอกแล้วว่าตำรวจนี่มัน ที่บอกคอฟอคอฟอไม่ใช่นะอคฟอ แต่ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าตัวย่อมันเยอะนี่ในเมืองไทยอ่ะอคฟอคือองครักษ์นะ กองอำนวยการคือถวายองครักษ์เป็นตำรวจวังอคฟอเนี่ย คุณโจกรอนบอกเนี่ยครับ เขาถ่ายรูปนี้มา ให้ดูนะครับ เก็บภาพในต่างประเทศมาให้ดูเป็นการยืนยันอีกทางหนึ่งนะ เมื่อไรคนไทยจะมีวินัยเคารพ กฎจราจรและมีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟสัญญาณเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ชีวิตจริงในต่างประเทศเป็นอย่างนี้จริงๆครับ แล้วแกก็บอกว่า วิธีล้างความผิดในประเทศไทย นะครับนี่เอาอ่านเองเลยก็แล้วกัน ทำร้ายผู้อื่น หนีไปบวชกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ทันที <laughs> KUAY ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่น่าอยู่อาศัยเพราะคนหัวโบราณบริหารประเทศ เอา นี่ ผมเอาเรื่องของคุณ โจกอร์ดอนมาเล่าให้ท่านฟัง แล้วก็เพื่อจะบอกให้ท่านดูว่าโปรดติดตามชุดเต็มของคุณโจกอร์ดอนอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วเขา ออกจากคุกได้ยังไงโดยศาลไม่ต้องตัดสินครับ เขาทำได้ยังไง ก็เพราะว่าเขาพ้นจากความเป็นทาสในประเทศไทยแล้ว นะครับ รายละเอียดค่อยไปติดตามนะครับ บุคคลอีกคนหนึ่งที่เห็นชัดเจนว่า เมื่อคุณยังเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยอยู่เท่ากับคุณเป็นทาสนั่นเอง คือเจอกฎหมายแล้ว กฎหมายก็เขียนสิทธิการประกันตัวก็ไม่ให้ประกันตัว นี่คือรูปธรรมเรื่องราวของ คุณเพนกวินที่เป็นสัญลักษณ์ที่ขึ้นศาลเมื่อวันที่ 27 นอกจากไม่ยอมให้ประกันตัวจะขังลืมแล้ว สู้คดีในศาลก็ไม่เรียกเอกสารให้อีกเอากับแกสิศาลเรา ผมนึกบอกโอ้โหนี่ไม่อายกันเลย เพื่อนผมครับที่จบจากนิติศาสตร์จุฬาที่อาจารย์เขาสอนหลักนิติธรรมความเป็นธรรมทั้งหลายเนี่ยคุณไปเป็นศาลแล้วเนี่ย รุ่นน้องผมก็มีเป็นศาลไม่ใช่เฉพาะจุฬารามคำแหงจบนิติศาสตร์ไปเป็นศาลจบธรรมศาสตร์ไปเป็นศาลคนที่จบกฎหมายทั้งหมดนี่ รู้จักอายบ้างไหม ไปเป็นผู้พิพากษาแล้ว ไม่ให้สิทธิการต่อสู้คดีกับเขาอะ ประกันตัวก็ไม่ให้ประกันตัวนี่ก็มันก็ไม่ไหวแล้วนะ อย่างกรณีเพนกวินเนี่ย แถมเวลาสืบพยาน ดันไม่ให้เขาสืบเต็มที่อีกครับ เอกสารที่ถูกอ้างอิงเนี่ย การสืบพยานเมื่อวัน ที่ 27 เนี่ยนะครับ เพนกวินเขาได้เขียนใน Facebook เขาจะมีวิธียังไงไม่รู้นะก็จะออกมาเป็น Facebook ได้กันแล้วกันนี่คือการต่อสู้ของคนหนุ่มคนสาว วันนี้เขาไม่ยอมก้มหัวแล้วเขาพร้อมจะเอาเสรีภาพของเขานี่ แลกเลย ดังนั้นคนสวอย่างเราอย่างเนี้ย ก็ต้องร่วมกันสู้ครับลุกขึ้นมาช่วยเขา คนหนุ่มคนสาวเขาเดินหน้าแล้ว ก็ขนาดเขาติดคุกเขายังไม่ยอมแพ้ แล้วจะให้สุนัยยอมได้ไง เราก็ต้องช่วยกันสิครับพี่น้อง เดินหน้าครับ ผมจะอ่านข้อความที่เขาเขียน เขาจั่วหัวชัดเจนว่าศาลไม่ยอมออกหมายเรียกพยานเอกสาร ที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจนอกประเทศของรัชกาลที่ 10 ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันรวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริง เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมไม่ได้อ่านนอกลู่นอกทางนะขึ้นป้ายให้ท่านเห็นเลยข้อความ นะครับ ผมเตรียมข้อความอ่านให้ง่ายแล้ว สวัสดีครับพี่น้องราษฎรนี่คุณเพนกวินเขาจั่วหัวอย่างนี้นะ สวัสดีครับพี่น้องราษฎรวันนี้ผมถูกเบิกตัวจากเรือนจำมาที่ศาลอาญารัชดา เพื่อฟังการสืบพยานโจทก์ คดีการชุมนุม ของกลุ่มม็อบ เฟซ คงจะหมายถึงม็อบเฟซบุ๊กมั้ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 คดีที่ถูกอ้างอิงนะฮะ ในคดีนี้ผมถูกฟ้องว่าทำผิดมาตรา 112 เพราะปราศัยเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ในหลายประเด็น เช่น กรณีการเสด็จไปประทับที่ประเทศเยอรมัน และ การใช้พระราชอำนาจนอกราชอาณาจักร ซึ่งทางอัยการกล่าวหาว่าเป็นการบิดเบือนดูหมิ่น และจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมและทีมทนายจึงเตรียมการเพื่อพิสูจน์ว่า สิ่งที่ผมปราศัยเป็นความจริง และได้ยื่นเรื่องให้ศาลออกหมายเรียก พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เช่นตารางการเดินทาง เข้าออกประเทศไทย และประเทศเยอรมันของในหลวงรัชกาลที่ 10 และข้อมูลที่สสพรรคกรีนของเยอรมันได้เคยอภิปรายในสภาของเยอรมันว่าด้วยการใช้พระราชอำนาจนอกประเทศ น่าผิดหวังมากที่ศาลซึ่งควร เป็นที่สถิตความยุติธรรม และความจริงกลับไม่ยอมออกหมายเรียกพยานเอกสารเหล่านี้ให้ โดยให้เหตุผลว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีความ ผมเป็นทนายความนี่ผมต้องประณามศาลเลยนะครับ นี่แหละมันเกี่ยวหลักฐานพยานเอกสารไม่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับนี่ขออนุญาต ขัดตอนตรงนี้หน่อย นอกจากไม่ให้เขาประกันตัว เขาก็มีความยากลำบากในการต่อสู้อยู่แล้ว แล้วเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับศาลทำนี่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ถามว่าเพราะอะไร ก็ปิดประตูตีแมว วังเขาสั่งมาก็ทำตามเขาอีกไม่ให้เขาประกันตัว นี่เขาจะพิสูจน์พยานหลักฐานก็ไม่ให้เขาพิสูจน์อีก แม่ ผมไม่อยากให้ท่านรู้สึกว่าเราเสียเวลาอ่านนะนี่เป็นความสำคัญที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ แล้วจะต้องมีการบันทึกประวัติศาสตร์เมื่อเกิดบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง แล้วศาลเหล่านี้จะต้องจดจานบันทึกชื่อไว้เลยครับ จะไปบอกโอ๊ยตอนนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงครับผมอยู่ใน ถูกบีบบังคับเอ้ยไม่ต้องมาอ้างแล้ว ก็อย่ารับสำนวนสิถ้าคุณคิดว่าไม่พร้อม ใครจะเข้าไปรับก็ให้คนเหล่านั้นจดบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ว่าคนเหล่านี้จะต้องถูกประณามชั่วลูกชั่วหลาน อ้าวคุณทำผิดขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะคุณเป็นผู้พิพากษาแล้วคุณไม่รักษาความเป็นธรรมได้ยังไง เอานะครับ <coughs> คุณเพนกวินบอกว่าน่าผิดหวังมากที่ศาลซึ่งควรเป็นที่สถิตของความยุติธรรมและความจริงกลับไม่ยอมออกหมายเรียกพยานหลักฐานเหล่านี้ให้ นะครับ กลับไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่ง อ้าว โดยให้เหตุผลว่าไม่เกี่ยวข้องกับ คดีความ ทั้งที่ผมถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนดูหมิ่นจาบจ้วง แต่ผมยืนยันว่าผมพูดความจริงเพื่อประโยชน์ของประชาชน แล้วการหาหลักฐานพิสูจน์ความจริงในเรื่องที่ผมถูกกล่าวหาจะไม่เกี่ยวกับคดีความได้อย่างไร ตลอดการดำเนินคดีนี้ผมเหมือนถูกมัดมือชกตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นการคุมขังไว้ก่อน โดยยังไม่มีความผิด การไม่มีโอกาสได้ปรึกษาทนายและหาข้อมูลมาสู้คดี ทั้งยังไม่ได้รับการอำนวยความยุติธรรมจากศาลอีก ก็เหมือนถูกตัดสินให้ผิดตั้งแต่แรกโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร กระบวนการแบบนี้อาจเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมได้ไม่เต็มปาก แต่เราก็ ยังจำต้องสู้เพื่อเอาความจริง ออกมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รับรู้ว่าการไปอยู่ที่เยอรมัน และการใช้อำนาจนอกราชอาณาจักรนั้นจริงหรือไม่ หวังว่าศาลจะเปลี่ยนใจมาร่วมหาความจริง ไปกับเราด้วยการนำออกหมายเรียกพยานให้ แต่ถ้าศาลยังยืนยันไม่ยอมออกหมายเรียก ก็อาจต้องขอแรงคนที่อยู่ข้างนอกช่วยกัน รวบรวมหลักฐานมาให้ผม ได้พิสูจน์ความจริงในคดีนี้ต่อไป อาจจะช่วยได้ครับ ความหมายก็คือ หาทางส่งทางออนไลน์ นะตารางการบินแล้วเอาไปยื่นกับศาลแล้วให้ศาลดูเลยอย่างนี้เอ้า ดูสิยังจะกล้า ตัดสิน ให้เขาผิดอีกไหม แล้วเมื่อเขาพูดความจริงนี่ คือปัญหาเรื่องของเรื่องก็คือ การ ไปต่างประเทศของผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ย เขาโกหกประชาชนว่าเขาไม่ได้ไป เพราะธรรมดาตำแหน่งประมุขแห่งรัฐเนี่ย การจะไปต่างประเทศต้องมีหมายกำหนดการ ต้องมีการตั้งผู้รักษาราชการแทนอยู่ในประเทศไทยนี่ท่านเล่น ไม่ทำเลยครับผุบไปผุบมาแล้วอ้างว่าตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้อง เมื่อเป็นอย่างนี้ ศาลจะทำยังไงอะ เรียกเอกสารมา เอามาก็ประจานเต็มที่เลยก็ประจานผู้ใหญ่บ้านเต็มที่เลย ไม่เรียกมาก็ผิดหลักนิติธรรมอย่างยิ่งเลย นี่แหละครับคือปัญหา มีการ บันทึกข้อความอีก ที่อยู่ในหนังสือ พิมพ์ออนไลน์ประชาไทยนะครับบอกว่า วิธีรักษาพระเกียรติของ ผู้ใหญ่บ้านนี้ มีทางเดียวคือต้องฟ้องถอนฟ้องเสียถ้าสืบพยานไปนี่ประจานหมดแล้วครับ แม้ว่าศาลไม่เรียกให้ ก็ประจานตัวศาล เรียกมาก็ประจานผู้ใหญ่บ้าน ไม่เรียกมาเลยคนเขาเกิดเขาหาหลักฐานได้เขาไปประจานเขาเอาไปเสนอในศาลก็ พังหมด คือหนังสือพิมพ์ประชาไทยเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าใครได้อ่านข่าวการสืบพยานหลักฐาน ที่เพนกวินคุณพิชชีวรักษ์ถูกฟ้อง 112 คดีการชุมนุมของกลุ่มม็อบเฟสเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 เพราะการปราศัยเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในหลายประเด็นหนึ่งในนั้นคือการใช้พระราชอำนาจนอกประเทศของร.10 เพนกวินเชื่อว่าในหลวงร.10 ประทับอยู่เยอรมันในห้วงเวลา ที่มีการใช้พระราชอำนาจ แต่กลายเป็นว่าผู้พิพากษาไม่ยอมออกหมายเรียกพยานหลักฐาน ให้ด้วยเหตุผลว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีความ และที่น่าตลกขบขันไปกว่านี้คือพยานฝ่ายโจทก์ คือพยานโจทก์เนี่ย ก็เป็นกลุ่มคน นะครับ ที่เรียกว่าศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน เขาเรียกสปปส.เงี้ย นะครับ พยานโจทก์ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะครับก็ เพราะว่าเดี๋ยว จะกลายเป็นเรื่องอื่นไป เพราะเดี๋ยวจะหาว่าเราไปตั้งอกตั้งใจให้ทำให้เกียรติชังกันก็เป็นชาวบ้าน ที่หลงผิดความคิด คิดว่าจะต้องปกป้องสถาบันกษัตริย์อย่างนั้นอย่างนั้น กษัตริย์ดีเอาเถอะวันหนึ่งเธอก็จะตาสว่างเองก็ล่ะ นะฮะ แต่วันนี้ไปเป็นพยาน ปักปั๊ม ปรากฏทนายเขาก็ซักสิครับ ทนายเขาก็ซัก เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะ ผมได้คลิปข้อความบางอันมา เนี่ยครับ พอเขาถาม ว่าการจาบจ้วงสถาบันเนี่ยพยานเนี่ยเขาชื่อนางกันเนี่ยนะกันบงกฎเนี่ย ตอบทนายความ ว่า บ้านอยู่อะไรเนี่ยเดี๋ยว อ๋อเขาบอกว่าเนี่ยครับที่เขาตอบทนายความนี้นะเขาบอกงี้ เขาทนายถามว่า ไอ้แล้วทราบเรื่องประกาศที่ออกมาเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ 2562 ที่ห้ามไม่ให้ฟ้าหญิงอุบลรัตน์ มายุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองไหม นี่ ทนายความเขาผมจับประเด็นสำคัญมานะเขาก็หลอกถามเข้าไป อ้าว นี่พยานนี่มันไม่รู้เรื่องนี่ได้แต่ท่องมานี่ พอเจอถามย้อนเข้ามาเอ๊ะชักตอบไม่ถูก พยานของฝ่ายโจทก์ที่ว่าเป็นกลุ่มปกป้องสถาบันอะไรเนี่ยนะ ก็ตอบว่าไม่ทราบค่ะ ฉันดูแต่คนที่ดูหมิ่นจาบจ้วงสถาบัน ทนายความฝ่าย ของจำเลยจึงถามต่อว่าที่พยานเบิกความว่าบ้านอยู่ในละแวกที่เกิดเหตุ แล้วพยานได้เห็นหรือไม่ว่าที่พระบรมมหาราชวังเนี่ยมีการชักธงมหาราชขึ้นยอดเสาเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ 2562 คือแกอ้างว่าบ้านแกนี่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุ ทนายเขาเลยถามย้อนดิ คุณเห็นไหมว่าเขาชักธงมหาราชขึ้นหรือเปล่าวันที่8 กุมภาพันธ์นั่นน่ะ ที่ว่าเป็นวันที่ว่า กษัตริย์อยู่ในเมืองไทยเนี่ย เธอก็ตอบว่าไม่ทราบค่ะ ทนายความก็ถามอีกว่าแล้วพยานทราบหรือไม่ว่าในหลวงอยู่ที่ไทยหรือเยอรมันเธอก็ตอบว่าไม่ทราบอีกเช่นกันค่ะ อ้าว แล้วจะไปกล่าวหาอะไรเขา คือคำว่าธงมหาราชที่เขาชักขึ้นที่วัดพระแก้วเนี่ยแหละครับ เขาจะชักไว้แสดงว่ากษัตริย์อยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งตรงนั้นน่ะถ้าเอาเวลาตารางการบินมาเทียบวันเวลาคือ8 กุมภาพันธ์ 2562เนี่ย จะเห็นเลยว่าบินไปอยู่เยอรมันไอ้ที่ชักธงน่ะปลอม เฟกของจริงฮะ เข้าใจนะฮะ ทนายถามอีก คุณกันนี่เป็นปากแรกเนี่ยมั้ง ที่ทำตัวเป็นแหมเป็นผู้ปกป้องสถาบันพอถูกทนายจำเลยถามย้อนเขา หงายท้องเหมือนกัน จากนั้นทนายความได้ถามคุณกันอีกว่า ทราบเรื่องสสพรรคกรีนของเยอรมันเคยพูดในรัฐสภาเยอรมันประเด็นที่ในหลวงมีการใช้พระราชอำนาจในเยอรมันหรือไม่เธอก็ตอบไม่ทราบค่ะ จะเห็นชัดนะครับว่า <coughs> คนที่ไปเป็นพยานเนี่ย คือไม่รู้เรื่องจริง ท่องไป เขาก็ จ่อสิครับเขาก็จ่อเอาจ่อเอา ก็ตอบไม่รู้เรื่อง วันนี้ ยังมีคนอีกส่วนหนึ่งฮะ พยายามปิดตาพยายามไม่มองว่า ในหลวงไปอยู่เยอรมัน ก็หลักฐานมันชัดเจนหมดแล้วแต่นี้ศาลไม่ออกให้ไม่ออกหมายเรียกให้ อ้าวแล้วมันจะสู้คดียังไงวะเนี่ย ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องพูดครับ วันนี้ครับ คดีเรื่องของที่คุณเพนกวินต้องสู้คดี กำลังจะเป็นการประจานทั้งกระบวนการยุติธรรมไทย และประจาน ความเป็นจริง ว่าการโกหกประชาชนนี่เรื่องใหญ่นะผมบอกให้นะ ผมมีคนเสนอบอกทางออกที่ดีนี่ต้องถอนฟ้องซะแล้วจบกัน ผมถึงพูดเสมอไงครับว่า วันนี้เนี่ย <coughs> เราปฏิรูป สถาบันเถอะ แล้วสถาบันก็จะค่อยๆปรับตัวอยู่ได้การที่ ศาล ก็ ไปยกกลายเป็นฝุ่นใต้เท้าเนี่ยนะ อัยการยอมหมดเนี่ยนะ คนในวังก็ไม่รู้สิทธิ์รู้ชอบเลยสิครับ ยิ่งไปกันใหญ่เลยระบบมันถึงเลอะกันไปหมด ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย ควรจะกลับมาตั้งต้น นะครับ เรื่องนี้เอาอย่างเป็นเหตุเป็นผลซะจะได้ปรับตัวอยู่กันได้ แต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ ยังไงก็ต้องพังกันไปข้างอยู่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ย สถานการณ์บ้านเมืองยิ่งจะไปรัฐบาลอีกเละเลยไหมลองคิดเอาก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่า วันนี้เจ้าสัวเนี่ย ก็คิดหน้าคิดหลังมากขึ้นแล้ว และผมเชื่อว่าเจ้าสัวเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ การที่มีประยุทธ์ เป็นนายกการที่วังอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไปเจ้าสัวเขาคงไปขวางไม่ได้หรอกครับ คงไปขวางไม่ได้ แต่ว่าสุดท้าย สิ่งที่ทำเนี่ย มันพังพินาศหมด